โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel.
แต่ละเมืองในประเทศไทยนะครับมีแต่ความขึ้นชื่อในเรื่องของสตรีทฟู้ดนะฮะและเชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันนะครับผมผมได้ยินมาว่านะครับหลายๆร้านสตรีทฟู้ดในเชียงใหม่นะฮะก็ระดับมิชลินเลยทีเดียวนะฮะอย่างร้านนี้ที่ผมกำลังจะพาไปนะครับผมเป็นร้านที่ได้รับแบบการันตีระดับมิชลินไกด์นะครับคือด้านหลังนี้นะครับผมร้านข้าวเกรียบปากหม้อสาคูไส้หมูลุงขจรวัดเกตร้านนี้พิเศษยังไงพร้อมแล้วเดินข้ามถนนไปกับผมครับ โอ้โห น่ากินมากเลยครับผม อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของร้านนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุง ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สามสิบกว่าปีครับ
สามสิบกว่าปี ก่อนผมเกิดนะครับ เขาบอกว่าข้าวเกรียบปากหม้อกับสาคูไส้หมูที่นี่อร่อยมาก งั้นผมขอลองชิมได้ไหมครับ
เชิญเลยครับ
จริงเหรอ งั้นขออนุญาตนะครับ แป้งบางมาก อย่างที่คุณลุงเขาบอกก็คือแป้งที่นี่ทำเอง แล้วเมื่อกี้ผมสัมผัสได้ถึงความนุ่มราวโมจินะฮะ แต่ว่าตัวไส้ข้างในก็แบบมีความหอมของตัวหมูอร่อยมาก แต่ตอนตอนนี้รู้สึกว่าแอบอยากชิมสาคูไส้หมูครับ อันนี้มาแล้วครับผมสาคูไส้หมูนะครับผม ขอชิมนะฮะ
เชิญเลยครับ
ไอตัวไส้นี่คือมันเหมือนกันเลยไส้ไส้เดียวกันกับข้าวเกรียบ
ไส้เหมือนกันเลย ครับแต่อันนี้ไส้เราจะเคี่ยวนานหน่อยให้มันเวลาปั้นเป็นลูกมันจะได้แข็ง
อ๋อ ก็คือแยกแยกกันแต่ว่าตัวไส้คือเหมือนกัน
แยกฮะ ครับตัวไส้เหมือนกัน
เดี๋ยวขอโชว์หน่อย อืม นี่นะฮะ อ้วนเนี่ย อร่อย คือตัวสาคูเนี่ย ผมรู้สึกว่าจุดเด่นคล้ายกัน จุดเด่นเหมือนกันเลยดีกว่า ก็คือเรื่องของแป้ง แต่นี้คือแป้งมันแบบมันนุ่มมันแน่นกว่าข้าวเกรียบ คือคนละ texture เลย แต่อร่อยเหมือนกัน รสชาติดีมาก เนื้อแป้งหนานุ่มห่อแบบกำลังดี แล้วก็แบบเคี้ยวกินกับไส้แล้วแบบกลมกล่อมนะฮะ คุณลุงครับ ถามหน่อยฮะ คือที่ที่นี่เปิดกี่โมงครับ
หกโมงครึ่งฮะ
หกโมงเช้านะฮะ ปิดกี่โมงครับ
ครับ ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นนะครับผม เมื่อกี้ลุงอยากจะบอกอะไรผมนะครับ
อ๋อจะมีแบบใส่กะทิไงฮะ
อ๋อต้องใส่กะทิด้วยเหรอ
ข้าวเกรียบปากหม้อ ข้าวเกรียบปากหม้อครับ
อ๋อ เมื่อกี้ผมกินผิดไปครับ
กินเป็นทดลอง
ขออภัยครับต้องกินต้องกินใหม่ ต้องกินใหม่โอ้ยนี่นี่ผมไม่เคยเห็นข้าวเกรียบปากหม้อแบบนี้เลย ดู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  นี่ลุงราดกะทิให้ผมนะฮะ อร่อยมาก กะทิมันทำอะไรให้ทุกอย่างดีขึ้นนะครับยิ่งแบบเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีก อันนี้สาคูกล่องเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทเหมือนกันครับ
ยี่สิบบาทเอง แล้วตัวข้าวเกรียบครับ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะฮะ ซึ่งสองเมนูนี้นะฮะ พูดเลยว่าได้รับ Michelin Guide Selection ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ปีนี้เลยนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่มาเดินเมืองเชียงใหม่นะครับ แวะมาชิมได้นะครับผม สาคูไส้หมูกับข้าวเกรียบปากหม้อลุงขจรวัดเกตครับผม ยังไงต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ทุกคนขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ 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 ครับ และนี่คือเมนูอาหารกลางวันของชาวเรานะฮะในวันนี้นะฮะก็ สุดติ่งมากครับผมกับร้านหมอโอชาเจ้าเก่านะครับผมตลาดอนุสารนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถมาแวะที่นี่ได้ผมว่าพลาดครับผมดูจากปริมาณของอาหารและความ โหดร้ายของอาหารทะเลนะฮะผมว่าทุกคนน่าจะชอบใจนะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำทีละเมนูนะครับผมสำหรับเมนูแรกนี้นะฮะคือผัดซีอิ๊วทะเลนะฮะจานนี้นะฮะ เขาบอกว่าราดหน้าหมูที่นี่อร่อยมากเดี๋ยวลองชิมดูนะฮะเมนูนี้นะฮะคือกุ้งคั่วพริกเกลืออ่าแล้วก็นี่ครับผมไฮไลท์ประจำวันนี้นะครับผมปูผัดผงกะหรี่เมนูยิ่งใหญ่นี้ปลาเก๋าราดพริกนะฮะและเมนูสุดท้ายนะครับปูนิ่มผัดพริกไทยดำครับแล้วผมขออนุญาตชิมสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมก่อนนะครับเมื่อกี้เพิ่งยกมาจากครัวเลยนะครับอดใจไม่ไหวครับไปยืนดมอยู่ข้างหน้าครัวเมื่อกี้ ผัดซีอิ๊วที่นี่มีกลิ่นหอมมากครับคืออย่างที่บอกครับสองเมนูนี้นะครับมีคนแนะนำมาบอกว่า ผัดซีอิ๊วแล้วก็ราดหน้าที่เนี่ยห้ามพลาดเพราะว่าความหอมของกระทะที่เนี่ย มันเด่นจริงๆนะครับอย่างนี้คือเดี๋ยวผมขอลองชิมอันนี้ให้ดูแล้วกัน อืม หอมจริงๆตัวแป้งที่นุ่มหมูชิ้นนี้กำลังดีเคี้ยวเข้าไปเจอผักนิดนึงเนี่ยผักของเขายิ่งสดๆอยู่เลยผมชอบความที่คะน้าเขามาแบบดอกมาเต็มกรอบๆอย่างนี้นะครับ อืมคือผักไม่ขมเลยมีความกรอบแยกกันทำมาดีมาก อร่อยมากๆเลยสองเมนูนี้ถ้าเกิดใครอยากจะมากินแบบ à la carte ผมแนะนำนี่ครับเมนูเหล่านี้พี่เจ้าของร้าน เป็นเชฟให้ผมเองด้วยนะฮะถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับและเมนูนี้ครับผม กุ้ง คั่ว พริกเกลือ กุ้งใหญ่มาก นี่คือกุ้งเต็มๆนะฮะเต็มตัวนะฮะจากร้านเหมาะโอชา แน่นที่สำคัญคือตัวคั่วพริกเกลือเนี่ยพวกเครื่องเคียงต่างๆนี่กำลังดีไม่เผ็ดมากแล้วก็มีความแบบกลิ่นหอมของ พริกผักชีหอมกระเทียมเจียว ทุกอย่างดีมากเลยและนี่เมนูที่ผมเฝ้ารอนะครับเก็บไว้หลังๆเลยสุดยอดแห่งพลังก้ามปูปูผัดผงกะหรี่นะครับผม เดี๋ยวอาจจะมีการเลอะมือนิดหน่อย โหย สุดจริงดูปูที่เขาให้มานี่ตัวจะเท่าหัวผมอยู่แล้วนะครับผมดู โอ้ย จัดแล้วดูหลุดมา ดูนี่ดิครับ โอ้ นี่เราอยู่ทะเลปะเนี่ย <laughs> อร่อยมากเลย คือปูนี่เรื่องหนึ่งนะ ความเนื้อแน่นของมันนี่คือสดมาก ในกระดองนี่คือมีเท่าไหน space ไม่มีเหลือเลยมีแต่เนื้อนะฮะ แต่ที่ผม impress จริงๆนะครับก็คือตัวกะหรี่ครับผม ผัดผงกะหรี่นี่คือแบบถูกต้องมาก อร่อยมากแบบเข้ากันดีกับเนื้อปูมาก มีความเป็นกลิ่นเนยนิดๆ แล้วมันแบบเข้ากับอาหารทะเลมากเลย ผมว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่ชิมมานะครับ ตัวนี้ เนื้อปูยิ่งใหญ่จริง แค่ ปลาเก๋าราดพริกครับผม นี่ก็ตั้งใจราดเหลือเกินนะพริกเนี่ย <laughs> อร่อยปลาเก๋าราดพริกนี่อย่างที่ผมแซวไปเมื่อกี้นะฮะคือเขาตั้งใจราดพริกมากครับแต่พริกเขาไม่ได้เผ็ดมากมีความหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดกำลังดีเผลอๆเด็กกินได้นะเมนูนี้โอเคครับสุดท้าย ปูนิ่มผัดพริกไทยดำ ปูนิ่มผัดพริกไทยดำจานนี้นะครับปูมันนิ่มแต่มันก็มีความกรอบไปในทีคือเหมือนกรรมวิธีของเขาคือเอาปูนิ่มมาทำอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบว่าข้างนอกมันกรอบข้างในยังนิ่มเหมือนเดิม แล้วก็ตัวพริกไทยเนี่ยมันยังมีกลิ่นที่แบบเต็มที่อยู่แต่ว่าไม่ได้ถึงกับแสบจมูกนะฮะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากๆครับผม เป็นไงครับคุณผู้ชมเมนูทุกอย่างที่ผมคัดสรรมาและรับประทานชิมลิ้มลองให้ทุกคนได้เห็นนะฮะผมพูดเลยว่าทุกเมนูอร่อยมากๆใครที่อยากจะมาลิ้มลองอาหารที่นี่นะครับผมเหมาะโอชานะฮะที่นี่เปิดทุกวันเลยนะครับผมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สามทุ่มแต่จะมีช่วงเวลาเบรกนะครับระหว่างเวลาประมาณบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเพราะฉะนั้นใครที่มาก็คำนวณเวลาดีๆนะฮะ ที่นี่อยู่ใกล้กองบินนะครับสี่สิบเอ็ดถ้าเกิดว่ากินแล้วจนอร่อยเหาะก็ไปบินต่อได้เลยนะครับผมและถ้าใครอยากลิ้มลองอาหารทะเลอร่อยเหาะแบบนี้ที่นี่ครับเหมาะโอชาครับผม
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นอร่อยฟรีถึงบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าเวียงจุมอ่อน มีความหมายว่าอะไร ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง เมืองสีฟ้า หรือ ที เอฟ สอง เมืองสีชมพู ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงครั้งละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน ห้า รางวัล รับไปเลยชา หนึ่งพันหนึ่ง Arabian Night พร้อมแพ็กเกจสุดหรูหราจากร้านเวียงจุมอ่อน ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมสุดจะอิ่มนะฮะอิ่มที่สุดในรอบหลายเดือนของผมเลยนะครับแต่ก็คุ้มค่านะครับเพราะว่าวันนี้ผมได้ลงไปเดินทางนะครับแบบชาว local นะครับเป็นชาวเมืองเชียงใหม่แบบแท้จริงนะฮะไปเดินทั้งสตรีทฟู้ดไปกินอาหารอร่อยๆมากมายนะครับทั้งวันก็ถือว่าคุ้มอยู่แต่ผมว่าเดี๋ยวผมก็ต้อง burn ออกบ้างครับไม่งั้นผม มีหวังพุงป่องแน่นอนนะฮะแต่ยังไงการเดินทางดีๆแบบนี้ก็คงเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอขอบคุณ V Skin Care Expert Protection Sunscreen ร้านทองแท้ออโรรายาสตรีฟอราที่พักจากพระสิงห์วิลเลจสายการบินไทยสมายและการเดินทางสะดวกสบายจากแวนลำปาง The First Tour and Travel และทุกๆสถานที่ที่เราไปวันนี้ด้วยครับผมยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ได้อาทิตย์หน้าครับผมที่นี่ที่เดียว The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับผมลาไปก่อนครับผม ผมอยู่ที่บ้านเบเกอรี่นะครับแขกของที่นี่จะเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นคนฝรั่งเศสนะครับ
ไฮไลท์ของเราก็จะเป็นตัวแกงกะหรี่ครับ
อ๋อเคอรี่
แกงกะหรี่
ณตรงนี้เลยนะฮะไม่ใช่อุทยานแห่งชาติที่ไหนนะฮะไม่ใช่ป่าที่ไหนเลยนะครับแต่เป็นร้านอาหาร วันนี้มาพักผ่อนที่พระสิงห์วิลเลจ